ฮะยังอยู่กับเจ้า ร้อยสี่สิบนะครับ Super แอล ซี นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นายหนุ่ม Tractor นะครับผมมาดูกันอีกมุม กับเจ้า เอช เค ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ Super X Super X แอล ซี นะครับตัว แอล ซี นี่ก็จะช่วงล่างยาวนะครับตัว แอล ซี ช่วงล่างของเขาก็จะ roller ก็จะเจ็ดตัวนะครับ carrier สองตัวนะครับ ไลแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับบุ้งกีศูนย์จุดหก ใช้เครื่องมิตซูบิชิสี่สูบเทอร์โบนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับตัวนี้ ก็เป็นรถที่ ประหยัดนะครับเป็นรถที่ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับก็ถือว่าสภาพก็ยังสวยนะครับภาพโดยรวมนะครับ ตักดินใส่ดำตัวนี้เดก้าครับ โอ้ ดินสวยมากครับดิน อ่ะ โอ้รถดำจอดรอเต็มเลย แสดงว่าเทใกล้ๆ รถดำนี่ราคาก็ ตอนนี้รถดำก็ราคาขึ้นนะครับแปดแสนขึ้นนะครับตอนนี้ เห็นอย่างนี้นี่เกือบเกือบล้านนะครับราคารถดำ เสียงเงียบกิ๊บเลยเสียงรถนิ่งมาก ไม่มีเยิ้มไม่มีหยดนะครับเอวยังแห้งนะ สภาพยังสวยนะครับสำหรับ Super X แอล ซี ตัวนี้นะครับ รถดำวิ่งกันเจ็ดคันนะครับ โอ้เจ็ดคันนี่ตักตักไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย ถ้าพูดถึงเรื่องอายุคันนี้นะครับ อายุก็ประมาณสิบปีนะครับ ดีไม่ดีประมาณไม่ถึงสิบปีแล้วซ้ำนะครับ หลังจากตัวซูเปอร์นะครับหลังจากตัว superX หนึ่งร้อยสี่สิบ LC ไปแล้วก็จะเป็นตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ LC นะครับรุ่นสิบเอ็ดเลยนะครับ สิบเอ็ดก็จะมาล่าสุดนะครับผม ราคาก็แล้วสามล้านขึ้นนะ โอ้เสียงเงียบ มา ถอยมา ล็อกกี้ ขับแบบนี้นี่รถอยู่ด้วยกันยาวๆนะครับขับแบบนี้ขับนิ่มนะครับคนขับนี่ขับนิ่มมาก ใส่ห้าตักนี่เต็มมาเลยนะครับเพราะว่าบุ้งกีเขาบุ้งกีค่อนข้างใหญ่นะครับบุ้งกี ศูนย์จุดหก นะครับตรงนี้ ไป ออกตัว โอ้ แหนบจะมาหักบ่เนาะ โอ้ โอ้รถดำจอดรอเต็มเลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัว สองร้อยสิบ นะครับเมกาห้าร้อยนะครับ ซีรีส์ห้าร้อย ชมกันไปเรื่อยครับผม มาดูสเปคนะครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องสเปคเจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X แอล ซี คันนี้ให้ฟังนะครับผม สเปคของเขานะครับสเปคของเขาก็จะใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่องมิตซูชิ นะครับเทอร์โบนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม รหัสเครื่องนะครับ ดี ศูนย์ สี่ นะครับ เอฟ อาร์ นะครับผม กำลังวัตต์อยู่ที่นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสอง กิโลวัตต์นะครับก็คูณ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่ง เข้าไปก็จะเป็นเก้าสิบสามแรงม้านะครับผมสำหรับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เก้าสิบสามแรงม้านี่ก็เป็น เครื่องที่ ถือว่ากำลังพอดีนะครับสำหรับรถประมาณนี้นะครับผม อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องอินเตอร์ให้ฟังครับอินเตอร์คูลเลอร์ก็คือ ทำไมเขาต้องเรียกอินเตอร์คูลเลอร์นะครับทำไมรถต้องมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เพราะว่า รถ ที่ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ จะไม่มีหัวฉีดนะครับผม จะไม่มีหัวฉีดเพื่อ จุดระเบิดนะครับผม แต่จะใช้อากาศนะครับ อากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้เพื่อจุดระเบิดนะครับผม การที่จุดระเบิดให้สมบูรณ์นะครับอากาศก็ต้อง ไม่ร้อนนะครับอากาศต้องเย็นนะครับอากาศต้องอุณหภูมิได้ที่หรือว่า เอาง่ายๆก็คืออากาศต้องไม่ร้อนนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ก็ทำหน้าที่ ระบายอากาศนะครับผม ดูดอากาศนะครับเทอร์โบดูดอากาศเข้ามาผ่านอินเตอร์ อินเตอร์ก็ระบายอากาศอากาศเสร็จปุ๊บก็อัดเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับผม เข้าไปห้องเผาไหม้เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดอากาศร้อนนะครับ อากาศก็จะขยายตัวทำให้อากาศน้อยนะครับ ทำให้จุดระเบิดหรือว่าเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับผม หรือว่าทำให้เครื่องยนต์กำลังไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าถ้า ใส่อินเตอร์คูลเลอร์เข้าไปนะครับอากาศจะเย็นนะครับพออากาศเย็นอากาศก็จะเกิดความหนาแน่นนะครับความหนาแน่นก็อัดเข้าไปในห้องเผาไหม้ทำให้เครื่องยนต์มีกำลังอัดสูง นะครับผมแล้วก็ มีกำลัง มี กำลังอัดสูงแล้วก็ทำให้เผาไหม้ได้สมบูรณ์นะครับจะเห็นว่ารถรุ่นใหม่นะครับ รถรุ่นใหม่จะไม่ค่อยมีควันนะครับผมเพราะว่าเขามีตัวอินเตอร์มาช่วยนะครับในการ ในการ สันดาปนะครับผม ถ้าเลือกเป็นภาษาช่างนะครับก็ในการสันดาปหรือว่าการจุดระเบิดนะครับผมภายในห้องเผาไหม้นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับสำหรับอินเตอร์อินเตอร์ที่เขาพูดว่าเออรถคันนี้มีอินเตอร์มีอินเตอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ก็ทำหน้าที่ ประมาณนี้ครับผมสำหรับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม บางคนไม่รู้นะอินเตอร์ว่าอินเตอร์มันทำหน้าที่อะไรนะครับผม ก็พูดให้ฟังแล้วนะครับสำหรับ การทำหน้าที่ของอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม มาลากันที่เจ้าเมกาห้าร้อยก็แล้วกัน รถคันนี้ซื้อมายังไม่ได้ถึงเดือนนะครับนี่ เอ๊ะซื้อมาจากอู่ไหน ซื้อมาจากอู่ อู่ธีรพงศ์นะครับธีรพงศ์การช่างนะครับ น่าจะแถวๆทางพาดสุรินทร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลา กับเจ้าซีรีส์ห้าร้อยก็แล้วกันนะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ